Hello guys こんにちは 안녕하세요 and สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่กับในรายการ The Jesty กับผม Jesty Ryu ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Gundam Battle Mobile Server จีนกันอีกครั้งนะครับผม ก็ตามที่ผมได้ให้คำสัญญากับคลิปที่แล้วนะครับผมของคลิปรีวิวบปทตุปันนะครับผม ก็จะมารีวิวหุ่นที่ทางท่านผู้ชมขอไว้ผมลืมบอกอย่างหนึ่งหุ่นตัวนี้สามารถรับได้นะครับผมของกิจกรรมของเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับผมสำหรับกิจกรรมคริสต์มาสหรือว่ากิจกรรมปีใหม่นั่นเองก็เป็นการเฉลิมฉลองของ Mobile Suit Gundam Seed Freedom นะที่กำลังจะฉายภายใน ที่จะถึงนี้นะครับผมแต่ว่าช่างมันเถอะแต่ว่าผมก็จะมารีวิวหุ่นตัวนี้ดีกว่าโอเคสักครู่นะครับผมพอดีผมไม่ค่อยได้ที่จะได้หยิบมาเล่นบ่อยผมเคยเปิดมาได้นานแล้วล่ะแต่ว่าเห็นว่ามันแจกให้เล่นมาก็มีคนมาขอให้รีวิวผมก็จะมารีวิวให้นะครับผมเจอละนี่ไงDestiny Gundam จากภาค Mobile Suit Gundam Seed Destiny นะครับผมก็เป็นหุ่น S สายส้มเป็นสาย balance เน้นแบบ จะยิงก็ได้จะฟันก็ได้นะครับผมเป็นสายที่ตั้งรับแล้วก็เข้าจู่โจมได้ค่อนข้างเก่งเลยนะ อาจจะไม่ใช่หุ่นเก่านะครับผมเพราะว่ามันยังเล่นได้ตามในยุคปัจจุบันอยู่ผมถือว่าดีอยู่โอเคเดี๋ยวไปดู ability ที่ผมจัดไว้ให้สักแป๊บนึงนะครับ มาละตามประวัติของ Destiny Gundam เนี่ย ถ้าที่ผมดูอนิเมะมานะครับผมก็ถือว่าเป็นหุ่นที่ถ้าจำไม่ผิดว่าเป็นหุ่นที่เขาสร้างมาแล้วก็เป็นการฉีกสัญญาของทางซากับสหพันธ์โลกด้วยนะถ้าผมจำไม่ผิดเพราะว่ามันเป็นหุ่นที่ใช้เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ไงถึงแม้จะไม่เหมือนกับพวก Freedom กับ Justice นะแต่ว่าเป็นหุ่นที่ใช้เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยสุดไงก็ถือว่าเป็นหุ่นที่ครบเครื่องแล้วก็เก่งในตัวอยู่ครับถึงแม้จะเป็น รุ่น prototype ก็เถอะนะ <laughs> ผมไม่ spoil นะครับผมก็ไปหารับชมกันได้นะครับผมสำหรับ กันดั้มไอ้ Mobile Suit Gundam Seed Destiny นะครับผม ทำยังไงให้ตัวเอกกูมาแพ้ตัวร้ายวะเนี่ย <laughs> โอเคช่างมาเถอะเดี๋ยวเราไปดู ability ที่ผมจัดไว้ให้ดีกว่าโอเค ขั้นแรกนะครับผมเลือกอันที่3นะครับผมเพิ่ม damage ของArondight Sword นะครับผมก็ ถ้าโจมตีธรรมดานั่นแหละก็เพิ่มขึ้นอีก 4% Arondight Beam Sword ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ให้ผมแนะนำเลือกนะโอเคส่วนขั้นที่2นะ ขั้นที่2ผมเลือกอันที่2นะครับผมเพิ่มจังหวะตอนที่เรายิงHigh Energy Long Long Last Beam Cannon ก็เป็นbeam ใหญ่ได้แต่ว่ามันเป็น beam ใหญ่แบบยิงลูกเดียวไงก็มีความแม่นยำขึ้นนะครับผมแบบว่ายิงมันค่อนข้างเลื้อยไงแตกต่างกว่าไอ้ Destiny ปีกแสงนะครับผมที่เขาจะยิงเป็น beam เส้นไงแต่วันนี้มันจะเป็นยิงเป็นลูกไปเฉยๆไง แต่ว่ามันจะโดนแบบ 3D ส่วนขั้น3นะครับผมแนะนำให้เลือกอันที่2นะครับผม ไม่สิ ผมแนะนำเลือกอันที่2หรือว่าอันที่3ก็ได้นะ เพราะว่าอันที่2เนี่ยเวลาเรายิงHigh Energy Beam Cannon เนี่ยหรือว่า beam ใหญ่เนี่ยเราสามารถเลื่อนแล้วเราก็ลากได้นะครับผมเหมือนคล้ายๆกับพวก beam ใหญ่ของไอ้ที่มันมีตะวงตระกูลลากได้ ส่วนอันที่3เนี่ยก็ทำการปุ่มปาบูมแมลงแล้วมันจะเจาะเกราะแล้วก็เพิ่ม damage ของการโจมตีแรงขึ้นผมก็ให้เลือกทั้งสองอย่างนี้อ้อส่วนขั้นที่4นะครับผมแนะนำให้เลือก อันที่3อันนี้มันจะมีเทคนิคอยู่นะครับผมมันบอกว่าไอผมก็ไม่รู้นะมันบอกว่าอะไรเพราะว่ามันบอกว่าเพิ่มความแรงของ beam เพิ่มขึ้นอีก 25% แล้วก็เพิ่มความแรงของท่าน่าจะเป็นท่าพอมานะผมจำไม่ผิดส่วนขั้นที่5นะครับผมแนะนำให้เลือกอันที่2นะครับผมเมื่อเราทำการใช้ปีกแห่งแสงหรือว่า skill ของ มิลาดคอนลอยเนี่ยมันจะทำการเพิ่ม buff ป้องกันการโจมตีแล้วก็เพิ่ม buff พลังโจมป้องกันกับโจมตีสิ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมว่าไม่มันมีเคยเพื่อนผมมันเคยปลดได้ไงผมก็ไม่ได้สัมพันธ์มันไว้ แต่ว่าก็ว่ามันก็โหดอยู่นะ แต่ว่าผมก็แนะนำให้เลือกในโอเคช่างมันเถอะเดี๋ยวเราไปรีวิวแล้วก็ดูเทคนิคการเล่นของเขาอีกทีนะครับผมว่ามันเป็นยังไง โอเคเรามาอยู่ในโหมดฝึกกันละ ตามที่สภาพผมไม่ใช่สิตามที่สถานะที่ผมเล่นของ Destiny Gundam มานะครับผมก็ถ้าเกิดเทียบในตอนนี้กับปีกแสงเนี่ยผมก็เทียบกับเขาไม่ได้นะ เพราะว่า Destiny ปีกแสงเนี่ยหรือของลา Super Limited เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความโหดกว่าพอสมควรอยู่เพราะว่ามันก็ยกเครื่องมาไง ยกเครื่องสำหรับ Destiny ธรรมดาแต่ว่าถ้าถามว่า Destiny Gundam ธรรมดาเล่นได้ไหมผมว่ายังเล่นได้นะถ้าเกิดอัพโหดเนี่ยหรือปลดขั้น5ถือว่าเป็นหุ่นที่สมบูรณ์แบบมากนะครับผมเพราะว่าหุ่นนี้ค่อนข้างที่จะเก่งในตัวนะ เป็นหุ่นที่เก่งไปในตัวอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ได้เสียเปรียบอะไรเสียเปรียบหรือแพ้ทางแล้วด้วยเพราะว่าเป็นหุ่นที่ประยุกต์ในการเล่นได้หลายรูปแบบมากเลยนะครับผมสำหรับ Destiny Gundam ธรรมดานั่นเองก็ถือว่าเป็นหุ่นที่เล่นสนุกนะผมแนะนำแต่ว่าถึงแม้จะเล่นยากหน่อยแต่ว่ามันต้องใช้เวลาในการเล่นนะครับผมเพราะว่าผมก็เพิ่งที่จะกลับมาเล่น Destiny ได้ไม่นานนะก็ถือว่าต้องใช้เวลาหน่อยนะในการปรับตัวเพราะว่ามันไม่เหมือนหุ่นอื่นไงเพราะหุ่นนี้มันค่อนข้างที่จะครบเครื่องแต่ละอย่างหน่อย โอเคเดี๋ยวผมมารีวิวกับ skill ที่ผมปลดขั้นไว้ดีกว่า แต่ว่า skill พวกอะไรพื้นฐานเนี่ยผมจะรีวิวไม่เยอะนะครับผมจะมารีวิวแค่ skill แล้วก็ skill ที่ผมปลดขั้นไว้อย่างเช่น beam เนี่ย Energy Long Range Cannon ใช่ High Energy Long Range Beam Cannon นะครับผมก็เป็นปืนยิงแบบลูกเดียวนะครับของด้านหลังยิงธรรมดาเพราะว่ามันจะยิงแบบถี่ขึ้นไงแล้วก็จะมีความแบบเขาเรียกว่าเหมือนเลื่อย <laughs> โอเคช่างมันเถอะผมมาโอเคเดี๋ยวมารีวิว skill แรกกันก่อนนะครับผมนั่นก็คือ นี่ Flat A2 นะครับผมหรือว่า beam บูมแมลงนั่นเองนะครับผมก็เป็นการปาไปกลับมาก็ stun 2ครั้งนะครับผมปาไปกับคล้ายๆของ Strike คล้ายๆกับของสไตล์ปะเอ้ย Destiny เอ้ยจัดอินจัดมันก็ปากลับมาเหมือนกันนี่หว่าก็มีรูปแบบเดียวกันนะครับผมแต่ว่าไอ beam boomerang ของ Destiny เนี่ยมันใช้ระบบดากูลด้วยไงแต่ว่าก็โหดไปในตัวอยู่ก็ถือว่ากวนตีนนะเวลาใช้แดดเข้าไปเนี่ยแล้วก็แค่ปา beam boomerang ครับผม <laughs> แต่ก็เนี่ยจังหวะนี้เราสามารถแบบเขาเราสามารถปาและจูบได้นะครับผม มีอย่างหนึ่งถ้าเกิดเราปา beam boomerang ไปเนี่ยศัตรูที่ ป้องกันไว้อยู่เนี่ยเขาจะกันได้นะครับผมมันจะหายไปเลยแล้วก็ skill หนึ่งอันนี้ผมก็ปลดขั้นไปเหมือนกันนั่นก็คือHigh Energy Long Range Beam Cannon นะครับผมหรือว่า beam ใหญ่นั่นเองก็เป็นปืน beam ใหญ่ของเฉพาะตัวนะครับผมของ Destiny Gundam ที่เอาแบบไม่อยากเข้าบวกไงเราก็ใช้ beam ใหญ่ก็ได้แต่อันนี้คือปลดขั้น3ผมนะผมสามารถขยับเข้าได้หรือว่าลากได้นั่นแหละ beam ใหญ่ที่สามารถลากได้แต่ถามว่าใช้ยากไหมใช้ยากครับอันนี้ต้องใช้เวลาในการเล็งยิงหน่อยนะเพราะว่า ปืน beam ใหญ่หลักๆของ Destiny ค่อนข้างที่จะสับสนหน่อยในการใช้แต่ว่าผมว่ามันดีอยู่นะถ้าเกิดใช้เป็นโอเค skill ที่2ครับผมนี่ไงปีกแห่งแสงนั่นเองนะครับผมในการ dash ของเขานั่นก็คือเนี่ย Mirage Colloid System นะครับผมแต่ว่ามันไม่ติด Mirage Colloid System นะครับผมในการจังหวะนี้ก็เหมือนว่าสร้างร่างแยกไว้ไงไม่เชิงว่าเป็นร่างแยกหรอกเป็นภาพติดตาไงมันแค่เป็นการ จะกระจายปีกแห่งแสงนะครับผมแล้วก็สามารถตัดการล็อกเป้าของศัตรูได้ไม่ได้แบบไม่ใช่ศัตรูหันไปมานะแบบว่าให้ศัตรูไม่สามารถที่จะมาตีเราใกล้ๆแล้วก็ยิงเราไม่โดนได้ครับผมก็เป็น skill ที่เอาไว้จู้ป้องกันได้ดีมากเลยเช่นกันโอเค ถามว่ามา combo กับอะไรได้ไหมมันก็จะมา combo กับ ของพวก beam boomerang นะครับผมกับไอทางฟันได้ด้วยแต่ว่ามันมี skill หนึ่งที่ผมได้ปลดไอไม่ใช่สิมันมี skill หนึ่งนะครับผมที่สามารถ combo กับ skill ท่าโจมตีปกติได้แต่ว่ายังไม่ถึงช่วงที่ผมจะบอกนะเพราะว่าต้องเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมจะมารีวิวของ skill Mirage Colloid System ของแป๊บนึงนะเพราะว่าเอ้ยไม่ใช่สีของปีกแห่งแสงดิ เพื่อผู้ชมจะสังเกตว่าเวลา Destiny Gundam เนี่ยเวลาเขาใช้ปีกแสงเขาจะไม่เกิดร่างแยกนะครับผมเพราะว่าอันนี้จังหวะนี้เราต้องทำการติด Siege Mode ก่อนโอเคผมจะทำไงให้มันติด Siege Mode ไวๆเนี่ยลืมไปก่อนแล้วโอเคเดี๋ยวรีวิว ulti ของไอ ultimate ของ Destiny ก่อนโอเคเพราะว่ามันได้ buff Siege Mode ฟรีนะครับผมต่อให้ใช้โดนหรือไม่โดนก็บังเข้าร่าง Siege Mode เลยโอเคผมได้ละ ติด Siege Mode นะครับผม ถ้าจังหวะที่เราใช้ปีกแห่งแสงครับมันจะเกิด Mirage Colloid System และเราสามารถที่จะ dash ไปเรื่อยๆได้นะครับผมเนี่ยทำการ dash ไกลเลยนะครับผมให้กดจังหวะนี้ให้กดเขาเรียกว่าให้กด skill 2ค้างไว้เอ้ยไม่ใช่สี่ให้กด skill 2แล้วก็หันซ้ายหันขวาหันขึ้นนะครับผมเราสามารถถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ถึง3จังหวะนั่นเองแต่ถ้าเราไม่ติด Siege Mode เนี่ยมันจะได้แค่2จังหวะนะครับผมแล้วก็มันไปไม่ค่อยไกลด้วยแต่ว่าให้ติด Siege Mode นะ และอีกจังหวะหนึ่งผมไม่แนะนำให้ท่านผู้ชมเนี่ย ใช้ Mirage Convoy บ่อยๆนะครับผมแล้วปีแห่งแสงเนี่ยเพราะว่ามันจะช้าแล้วก็มันไม่ได้เร็วด้วย เพราะว่ามันยังมีการ delay อยู่ในจังหวะการออกตัวไง แต่ถ้าเราติด Siege Mode เนี่ยมันจะไปอย่างไวเลยนะ แบบเนี้ยคือมีสิทธิ์โดนยิงนะครับผมต่อให้มันจะตัดล็อกเป้าโจมตีใกล้ก็เถอะว่าก็มีสิทธิ์โดนตีอันนี้ผมเปิดนะ Siege Mode ก่อน ถ้าเกิดผมกดดันหลัง แล้วก็เปิดปีแห่งแสงนะ ดูนะความเร็วของเขามันจะไปนึงนะนี่เห็นไหมมันออกตัวเลยนะครับผมมันไม่การชะงักหรือ delay จะแตกต่างกว่าไอ้ Destiny ปีกแสงนะของลา Super Limited ที่มันจะแยก Mirage Convoy เลยแต่ว่าอันนี้มันจะได้เหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้ภาพแต่ว่ามันแค่ไม่ใช่แสดงภาพติดตาเนี่ยแต่ว่ามันก็พอจุกได้นะครับผมแล้วก็เร็วด้วยเนี่ยผมขอรออีกครั้ง จังหวะใช้เห็นไหมเราสามารถกดซ้ายขวาซ้ายขวาดันหลังเราสามารถได้นะครับผมแล้วก็ใช้ combo ควบคู่กับ combo อื่นได้ด้วยไงก็ถือว่านี่ซ้ายขวาเห็นไหมแล้วท่านี้ นะครับผมอันนี้ก็เป็นท่าความสามารถของขั้น4ด้วยไอ้ผมไม่ได้ปลดขั้น4นะแต่ว่าถ้าสมมติว่าปลดขั้น4ได้มันจะเป็นท่านี้ครับผมไม่ใช่สิมันท่านี้มันจะแรงขึ้นก็คือท่าของพามา ฟอ ไอก็ท่าพามานะครับผมก็เป็นท่าไอท่า Power Beam Cannon นั่นนะครับผมก็เป็นพามาก็คือคล้าย Shining Finger เอ้ยไม่ใช่สิคนละอย่างกันเลย ก็เป็นท่าพามานะครับ ฟอร์ซูน่านั่นแหละ ฟอร์ซูน่าก็เป็นท่าที่ signature ของ Destiny Gundam นะครับผมที่เขาจะใช้ฝ่ามือที่จะไปจับหัวศัตรูเขาก็ติด slow ติด slow นาน 8 วิแต่ถ้าท่านผู้ชมปลดขั้น 4 ได้ท่านี้มันจะแรงมาก แล้วก็ใช้สามารถใช้ได้ถี่ด้วย แล้วก็ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไอ้ท่านี้มันเคยแบบ มันเคยไม่โดน delay เนี่ยมันใช้แบบผมจำได้ผิด มันโดนเลยนะ เพราะว่ามันไม่การง้างเห็นไหมมันง้างแบบเนี้ยอ๋อสงสัยว่าโดน nerf นะ อันนี้ผมก็เพิ่งกลับมาเล่นเพราะว่าตอนที่มันมาแรกๆเนี่ยมันจะใช้ท่าปีกแห่งแสงก่อนแล้วก็กดโจมตีด้านหน้าผมลืมบอกไปตอนให้กดโจมตีด้านหน้านะครับผมตอนที่เราใช้ปีกแห่งแสงนะนั่นแหละนะแล้วก็กดโจมตีด้านหน้าอีกทีมันจะทำการแบบใช้ท่าพอมา ฝ่ามือพอมาที่ชาร์จ beam ใส่นั่นแหละก็ถือว่าเป็นท่าที่แบบท่านผู้ชมอาจจะไม่รู้ไงผมก็เลยมาบอกไว้เพราะว่าผมก็เคยเล่นไว้อยู่ ก็สามารถ combo กับปีกแห่งแสงได้เยอะนะครับผมก็ถือว่า Destiny Gundam เนี่ยไอ้ skill ทีเด็ดของเขาน่าจะเป็นปีกแสงนะครับผมแต่ว่าในช่วงแรกๆเนี่ยเราก็ผมก็ไม่แนะนำให้ท่านผู้ชมใช้ skill นี้บ่อยนะครับผมแล้วก็ห้ามใช้ถี่จนหมดด้วยเพราะงั้นมันจะ cooldown นานมากวงตระกูล skill ที่มันมี dash ห้ามใช้บ่อยอันเนี้ยให้แนะนำให้ใช้ตอนที่เป็นตอนที่ Siege Mode นะครับผมถ้าเกิดเราอยู่ช่วง Siege Mode เนี่ยไอ้ skill เนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพมาก แล้วก็ cooldown ไวขึ้นด้วย เมื่อเราทำการใช้ skill นี้ Siege Mode มันก็จะรี cooldown ไวขึ้นยังไงเอ้ยมันก็จะกลับมาชาร์จใหม่ถือว่าเอามาช่วงจังหวะคับขันนะครับผมห้ามใช้สุ่มสี่สุ่มห้าเป็นอันขาด อันนี้ข้อควรระวังนะ เพราะว่า Destiny เนี่ยเป็นหุ่นที่อาจจะไม่ได้เคลื่อนที่แบบไหวแบบเร็วเหมือนหุ่นอื่นเขานะครับผมแต่ว่าหุ่นนี้มันก็จะมีจุดอ่อนในเฉพาะของมันอยู่ก็ถือว่าก็บอกไปความแบบหวังดีของท่านผู้ชมที่จะมาลองเล่นนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะเอา Destiny ไปลงในโหมดเก็บสกอร์นะครับผมไม่สามารถที่เอาลงแรงได้ อย่างเช่นเคยผมไม่สามารถที่จะบันทึกแล้วก็เล่นไปด้วยนะครับผมก็ขออภัยตรงนี้ด้วยนะครับผมโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปเล่นเลยดีกว่าโอเคครับสำหรับ Destiny Gundam นั่นเองไปกันเถอะ มากันแล้วครับผมอันนี้โหมดนี้นะครับโอ้โหนี่คือเกมแรกของผมเลยนะที่เขามีการแจก Destiny นะครับผมหรือ Destiny Gundam นั่นแหละก็ เขาหยิบกันมาชุ่มเลยนะอาจจะได้เห็นบ่อยอยู่เพราะว่าผมก็เป็นหนึ่งในนั้นแต่ว่าผมไม่ได้รับมานะครับผมได้แค่ชิ้นส่วนมาเพราะว่าผมเคยเปิดเขาเพราะผมเคยได้เข้ามาแล้วไงก็จะมารีวิวคลิปอีกทีก็จะลองหยิบมาเล่นนั่นแหละ <laughs> โอเคช่างมันเถอะครับเดี๋ยวมาดู gameplay ดีกว่าก็เพื่อนเราก็เป็น Destiny เหมือนกันผมก็ Destiny เหมือนกันนะครับผมแน่ก็รอดูเชิงนะครับผมก็พยายามเล่นแบบลองเชิงไปนะเพราะว่าคลิปนี้ผมอาจจะเล่น Destiny ยาวหน่อยนะเพราะว่าผมก็มารีวิวแต่ Destiny ทั้งเกมนะครับผมเพราะว่าก็ได้กลับมาเล่นด้วยแล้วก็มาดูการพัฒนาของผมด้วยเพราะว่าผมก็เพิ่งมาเล่นเพราะว่าผมเล่นสดทุกอย่างเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นการบันทึกอีกทีแล้วก็มาบรรยายแล้วก็ดูเทคนิคการเล่นผมก็พอจำได้ลางๆอยู่เพราะผมก็เคยเล่นมันอยู่นะครับแต่ว่าผมแค่ไม่ได้อัพมันเยอะนั่นแหละโอเค บินไปครับผม ไฮในที่รองรับ beam cannon ครับ ปืนคุณภาพแรงสูงเขาโอเคเขาติด siege mode ละผมต้องระวังปา beam แรงมาโดนนี่โดนแน่ผม beam แรงผม beam แรงของ Destiny นี่แม่นพอๆกับอินจัสเลยนะครับ <laughs> ถือว่าดีอยู่ถ้าจะไม่ผิดแล้วเจ patch ปัจจุบันในอินจัสนี่เอ้ยไม่ใช่อินจัสสิจัสติธรรมดามีการ buff นะครับผมไม่รู้ว่า buff ยังไงเพราะผมก็ดู patch อัปเดตล่าสุดนะถ้าเกิดเอ้ยผมไม่เอ้ยลืมไปผมไม่มีจัสตินี่ว่าเออช่างมันเถอะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาดู gameplay มันดีกว่าตอนนี้เพื่อนเราก็ ตายแล้วเอาโอเคผมก็รอดูเชิญโอเคบิวไฟ ปาบิมอะไรมาโดนโพติซินหมดแล้วโอเคแดดครับ เปแสงไปปาแรงเดือบร้อยอติแล้วอ้าวเขาเด้งอ้าวเมื่อกี้ผมโดนเพื่อนเราปาดตายโอเคช่างมันเถอะไปราวต่อไปดีกว่า อันนี้ก็ราวที่2นะครับผมรอบ2อันนี้ผมก็ดูเชิงครับรอพอเป็นบ้างใช้ตอนจังหวะใช้ปีแสงตอนจังหวะได้ดีนี่พาวมาพิซนาครับ อย่างนั้นแหละ พาวมาพาว beam cannon ครับเป็นพาวมาแบบฝ่ามือคาดของ Destiny เขา ยิงเลยครับผม beam ใหญ่อันนี้ครับโอ้ยบาเอลนี่ไงเอ้าโดนรอบปีแล้วโอ้ไม่เป็นไรครับผมดูเชิงก่อน ผมตีซีหมดแล้วอันนี้ผมก็ปา beam แรงไปเอ้าโดนเพื่อนอีกโอ้โหอะไรวะเอาโดนลุมโดนอ้าวมัวละมัวละใจเย็นๆนะเพิ่งกลับมาเล่นนะ โอเคปีกแสงไปครับนี่หลายคอลอยสเต็มเอ้าทำไมโดนวะเออช่างมันเถอะผมก็ปา beam แรงทีไงเอาไปเข้ากันแล้ว เผามาอีกทีครับผมให้เขาติด slow แล้วก็ถ้าเกิดปลดขั้น4ของ skill เอ้ยปลดขั้น4ด้วยไอ้ skill พามาก็จะแรงด้วยนะครับผมถือว่าดีอยู่โอเคเขาตีติดกายผม แต่จบไปเอ้ยไม่จบเอายังไงต่อดับเบิลไรเอาโอ้โหเล็งผิดโอ้ยโอ้โหตกใจ ที่ไอ้ เมื่อกี้อิมพาวไอ้เดตินี่อิมพาวโอเคช่างมันเถอะครับราวที่3ดีกว่า <laughs> ก็ทยอยเล่นไปได้เลยนะผมค่อยๆรื้อฟื้นความทรงจำนะครับผมก็ไม่ได้จะแบบว่ามาโชว์เทพอะไรเกมแรกนะก็เล่นพอที่จะจำได้แล้วก็เล่นไปจังลางๆนะครับผมก็ปรับความเข้าใจถือว่าผมจะบอกว่ายังไงดีล่ะสำหรับ Destiny นั้นเอ้ยเดี๋ยวค่อยพูดดีกว่าอันนี้ผมขอดูเกมเพลย์ก่อน โค้ดบอล X3 โค้ดบอล เรียบร้อยครับโหอันนั้นซอสไตเจอกับกันดั้ม A2 เพื่อเราอ้อยโอ้โหเจอคอนไม้ไฟสตาร์เลยอ้าวเรียบร้อยครับโอ้โหโซโลเราหนักอยู่แล้วเนี่ยไอ้เพื่อน อะไรเนี่ย บีดไปเอ้าเอ้ยเอาอะไรวะโอ้โหโดนบิดเพื่อนเรา <laughs> อะไรวะบิดเพื่อนบิดแม่นกว่าบิดศัตรูซะอีก <laughs> อะไรกันเนี่ยโอ้โหไม่เป็นไรครับนี่ beam ไป beam ใหญ่ไปตี Siege Mode ก็แม่นขึ้นนะครับผมสำหรับ beam ใหญ่นะHigh Energy Long Last Beam Cannon นะครับผมของ Destiny เขาถือว่ามีประสิทธิภาพดีด้วยขั้น3ก็ยิงเป็นลูกแบบ เด้งแบบเลี้ยวโค้งนี่ดีอะแสกโค้งไง เขามาไปทำให้เขาติด slow ก่อนโอเคเพื่อเราโดน ulti เชียร์คอนต้าผมก็ dash ไปครับซื้อจังหวะเอาโอเคโดนเอ็กคาลิเบอร์สับตายละเอทูแล้วเอาสับไม่โดนเอาไงเนี่ยนาย beam ใหญ่ไปไม่โดนโอ้ยโอ้โหบุกไก่มาไงวะเนี่ยโอ้โหโอเคช่างมันเถอะครับผมไม่เป็นไร เล่นยาวๆนะครับผมก็ติดลมนะครับผมเพราะว่า Destiny เนี่ยเป็นหุ่นที่ผมจะบอกว่าไงเนี่ยเป็นหุ่นที่เล่นยากนะ เล่นยากมากแต่ว่ามันเล่นสนุกอะครับแค่นั้นแหละมันเล่นยากแต่เล่นสนุกแต่ถ้ารู้เชิงหรือว่าจับทางเขาได้นี่ก็เป็นหุ่นที่เก่งอีกตัวนึงนะครับผมบอกว่าปัจจุบันก็ยังเล่นได้และก็ยังมีประสิทธิภาพที่ดีด้วยก็อาจจะไม่ได้เทียบเท่าเอ้ยบอกว่าอาจจะแตกต่างกว่า Destiny ปีกแสงนะครับผมสำหรับ Super Limited ของ Destiny Gundam นะครับผมก็เป็น Destiny ร่าง Awake ของเขานั่นแหละ ก็เป็นปีกแสงที่เก่งกว่าหน่อยๆแต่ว่าไอ้ร่างนั้นจะดูดันในแต่ร่างนี้มันจะดูเชิงๆไง ดูแบบ signature ของเขาดีนะครับผมก็ถือว่าเล่นสนุกดีก็ จับตามองดีอะโอ้โหเมื่อกี้สวนกับฟิวไฟเมื่อกี้ผมคิวเขาได้ด้วยนะ เมื่อกี้ปืนผมยิงโดนด้วยช่างมันเถอะรายราวที่เท่าไหร่แล้วผมจำไม่ได้นะครับผมเล่นแบบจน แบบยังไงเนี่ยล่ะ <laughs> จนไม่รู้ว่านับไปกี่ถ้วนแล้วว่าผมก็เล่นตลอดก็โอเคนี่เอทูเรียบร้อยตายไปผมได้ ulti ในเมื่อกี้ boost ผมหมดไง ผมก็ ulti ผมยังมีอยู่เอาใช้เลยครับผมวาร์ปพูดผิดวาร์กอะไรล่ะเพื่อผมจะเอา Siege Mode นะครับผมพอดีว่า Siege Mode ของไอ้ Destiny ค่อนข้างได้ช้าอยู่นะถ้าเทียบเท่ากับพวกอินไอ้พวกจัสติสกับฟรีดอมมาแต่ว่า Siege Mode ของไอ้ของ Destiny เนี่ยถือว่าใช้ดีนะครับผมก็ประสิทธิภาพก็ดีด้วยเพราะว่ามันเพิ่มความสามารถของ skill เขาเยอะไงถ้าตามในท้องเรื่องนี่ก็ สำหรับ Siege Mode เนี่ยของ Destiny เนี่ยเป็นหุ่นไอ้บอกว่ามันจะเพิ่มประสิทธิภาพของ skill แต่ละอย่างอย่างFlash A2 เอ้ยผมจะพูดทำไมก็ beam boomerang นะครับผมก็ปาแม่นขึ้นแล้วก็ beam ใหญ่ก็แม่นขึ้นเหมือนกัน นั่นแหละก็ดีอยู่นะแต่ถ้าในเรื่องเนี่ยพลังงานเขาค่อนข้างใช้กินหมดไวนะ <laughs> ท่านผู้ชมท่านใดที่เคยดู Destiny ไอ้ Gundam Seed Destiny นะครับผมจะเข้าใจว่าหุ่นตัวนี้มันเป็นรุ่น prototype ไงอาจจะแตกต่างหน่อยเหมือนกับ Shining Gundam นี่ที่ Shining Finger เข้ามาไงแต่ว่าพามาเราอาจจะไม่ได้แรงเท่าเขานะครับผมแต่ว่าเราก็มี slow ไงวัดกันได้ไงแล้วเรามีปีกแสงไงเนี่ยเรียบร้อยพอติด Seed Mode แล้วปาบินโมแรงไปครับ signature ไปอ้อย โอ้ย double sky ตายแล้วโอ้ยบินบินเลยครับจูครับ อย่างน้อยเราไม่สู้ไงเราก็จูเก่งไงโอ้ยตายอ้าวเรียบร้อยครับผมเพื่อเราเก็บไปได้สวย ก็สวยนั่นแหละ ดีมากแต่ยังไม่จบแค่นี้ครับผมบอกว่าผมนับไม่ได้นะเพราะว่าราวที่เท่าไหร่ผมก็ไม่รู้นะครับผมลืมนะครับเล่นเล่นเพลินเลย <laughs> เล่นจนแบบเพลินเลยครับผมกะแบบว่าจะแบบคือผมเล่นประมาณสัก4 หรือ 5 วันสักอาทิตย์หนึ่งได้นะครับผมเพราะว่าผมต้องมาเล่นแล้วก็รื้อฟื้นความจำของ Destiny ด้วยนะครับผมในการเล่นจะเล่นให้คุ้มไงแล้วก็ไม่รีวิวว่าความสามารถแล้วก็อธิบายแล้วก็เทคนิคการเล่นแล้วก็ความสามารถของเขานะครับผม ถึงได้บอกได้ว่าสำหรับ Destiny Gundam เนี่ยเขาเป็นหุ่นที่เล่นได้ทุกตำแหน่งนะครับผมไม่ว่าจะกลางเกมท้ายเกมหรือว่า แบบสายบุกก็ได้จุกก็ได้ไล่ยิง beam ก็ได้นะครับผมเพราะว่าเขาเล่นได้ทุกตำแหน่งเพราะว่า skill เขามีจุกเยอะแล้วก็เข้าก็ดุดันเหมือนกันอาจจะลองเชิงหน่อยนิดนึงนะเพราะว่าเงื่อนไขของเขาค่อนข้างที่จะมีอยู่แค่อย่างนึงก็คือต้องให้ได้ Seed Mode ให้ไวนะครับผมก็เป็น buff พิเศษของเขาไงเขาจะเพิ่มความเร็วแล้วก็เพิ่มพลังความเร็วของปีกแห่งแสงด้วยเขาจะใช้พวก Mirage Alloy System ของเขาเนี่ยผมก็ไม่มีไงผมจูก็อยู่โอเคเขาเป็นเล็งเพื่อนเราแล้วเขาไม่สนใจผมไงผมคาแบบเพราะว่าปีกแสงเขาก็ตัดล็อกเป้าหมายได้โอเคเรียบร้อยเข้ามาแล้ว นี่ไงติด Seed Mode แล้วสวยออกมาแล้วครับมาไงนี่ติด Seed Mode แล้ว beam ใหญ่เข้าหลังไงครับนี่อ้าว Seed Mode อีกทีโอ้โหจุกไง โคตรเท่เลยโอ้โหเล่นสนุกจัดๆเลยนะเนี่ยครับผมตัวนี้ <laughs> โอเคครับผมราวต่อไปอันนี้ก็เป็นราวเท่าไหร่ขอไม่นับนะครับผมลืม <laughs> โอ๊ยกูเร็วโอ้โหโอ้ยกูเร็วเรียบร้อยหุ่นคนนี้ผมก็เป็นหุ่นที่เล่นสนุกกันเอามุกไก่อะไรมาเนี่ยเผามาฟูนาไปเผามาเรียบร้อยครับผมติด slow แล้วคราวนี้ก็เสร็จผมแล้วครับ เขาอยู่ในการควบคุมของผมแล้วนี่ก็ combo ไปครับใช้เรื่อยๆเพราะว่าท่านี้ถ้ามีโอกาสใช้เผามาก็ใช้ให้ได้นะครับผมนะแล้ว combo ไป เรียบร้อย combo ดาบไปครับผม ใช้เอ็กคาลิเบอร์นะ ไม่ใช่เนาะอารอนดันอารอนแดนซอส beam sword นะครับผมก็เป็นอาวุธใหม่ของ Destiny นะครับผมเฮ้ยผมคงไม่เล่าประวัติอาวุธเขาดีกว่าก็ไปดูนะครับผมก็จำได้ลางๆนะก็ไม่ได้จำชื่ออาวุธได้หมดนะครับผมแค่ จำชื่อหุ่นแต่ละอย่างก็ปวดหัวแล้วนะเพราะว่าผมก็ไม่ใช่แฟนเดนไตกันดั้มอะไรมากนะครับผมก็ดูเท่าที่ดูได้ยกเว้นพวกนิยายลับนะอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม อันนี้ก็ต้องเป็นพวกแฟนเดนตายจริงที่จะรู้เรื่องประวัติ หรือว่ารู้เรื่องข้อมูลของกันดั้มแต่ละอย่างแล้วแต่เหลือแต่แล้ว Mobile Suit แต่ละอย่างนะครับผมก็รู้เท่าที่รู้ได้นะครับผมก็ขออภัยเรื่องนี้ด้วยนะ ก็พูดผิดหรือพูดถูกอะไรก็ ขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับผมโอเค อันนี้ราวที่เท่าไหร่แล้ว พูดจนแบบ ไม่รู้แล้วว่าราวไหนแล้วเออช่างมันเถอะไม่เป็นไรไนท์โอ้โหเพื่อนเราก็นูซิออนกันดั้ม แล้วก็พาวมาไป อันนี้ทางไอ้เพื่อนเขาตัวไหนวะอ้าวเดสตินี่เหมือนกันยังไงวะ โชว์ประสิทธิภาพนี่บีโมแรง ผมเริ่มใช้แม่นแล้ว ผมรู้จังหวะในการเล่นของเขาแล้วนะครับผม หลังๆมาก็ ใช้ได้ดีขึ้นพาวมาไปอีกทีครับผมพาวมาเพอร์ซนาไงอะไร ไอเนจีบีมพาวมา Beam Cannon นะครับผมฝ่ามือเขามาเป็นพลัง beam cannon นะครับผมถือว่าแรงอยู่ ก็แต่ตามท้องเรื่องนี่ก็เขาก็ไม่รู้นะทำไมถึงเอาพาวมาไปรับดาบของอิงจัดนะ <laughs> ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเลยพังเลยทีนี้แต่ก็ถามว่าแรงไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าเกิดดูในอนิเมะเขาก็ รับไปรับ beam saber กับอิงจัดแล้วก็พังเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าของเขานั้นแรงหรือเปล่านะ <laughs> ยกเว้นก็ไม่รู้กันทำไมเอาขาไปเตะด้วยโอเคผมไม่ขยี้เขาดีกว่านะ <laughs> โอ้ยโอ้โหโคตรแรงเลยเอ็กเซียรีแพร์สีเขา skill เขาป่าเขาแรงมากนะครับผมเอ้ยเอ้ยผมเห็นเฮ้ยเห็นนกโอ้ย นิวซีออนกันดั้มเราอ้าวเอ้าหนูเอ้ย นกยังไม่หมดอีกเหรอโอ้โหอะไรวะโอ้โหผมนึกโอ้โหนึกว่าหมดโดน ulti เพื่อนตายบ้าโอ้โห อะไรวะเนี่ย sad เลยกู <laughs> โอเคราวต่อไปดีกว่า อย่างเดิมครับ ผมจำราวมาได้ราวที่เท่าไหร่ละน่าจะ7-8ละโอเคเอาทำไมทางนั้นเขา AFK ล่ะบีมอย่าไปโอ๊ยเดี๋ยวโอ เอาเพื่อนเราก็อะไรนะเพื่อนเราก็สไตล์นะครับ เราสไตล์นี่เอาปั๊มปั๊มปั๊มเลยทีนี้เอาไม่ขยับโอ๊ย โดน pressure เขา beam ใหญ่ไปโดนฟิวเขาครับผม stun เลยทีโอค่อนข้างหุ่นจอเขาเอาโอเคเพื่อนเข้ามาละอันนี้อะไรDouble O Driver ครับนี่บาร์บีมแรงเอ้ยโอ้ย ทานซ่อมแล้ว เขาทานซ่อมนะครับผมแล้วไงนะครับผมก็ เพามาไปโซโลไงทานซ่อมก็ช้าได้ครับผมเมื่อเจอเพามาของเดตินี่นี่บิโมแรงไง Double O Driver เนี่ยถือว่าเป็นหุ่นที่ไอติดทานซ่อมเวลาเขาทานซ่อมเนี่ยเขาจะกัน beam นะครับผมแต่เขาไม่สามารถที่จะกัน beam แรงของผมได้ไงเรียบร้อยเขากันแล้วครับผมเหมือนคล้ายๆกับหุ่นใดตัวหนึ่งนะอยู่ในซีรีส์ของ Destiny ไงที่มันสามารถกัน beam ได้แต่ว่ากัน beam มุมแรงของ Destiny ไม่ได้นะ <laughs> แขนขาดเลย ไม่ spoil ดีกว่าครับผมก็ไปรับชมกันเองนะครับผมกับ Mobile Suit Gundam Seed Destiny นะครับผม <laughs> คิดยังไงว่าเอาตัวร้ายมาชนะพระเอกวะเนี่ย <laughs> โอเคโอเคอย่าไปขยี้เขามากเลยนะครับผมโอเคผมก็นี่วิวไปครับติด Siege Mode พยายามเลี้ยง Siege Mode ไว้โอ๊ยผมเอาตีเด้งเลย ถ้ามีแกอยู่แล้วก็ปีกแสงไปสับไป ulti ก็เท่อยู่ครับผมพอๆกับ ไอ้ Destiny ปีกแสงเลยหรืออาจจะดีดูดีกว่าก็วิจารณญาณกันนะครับผมเพราะว่าผมก็เล่นได้เพราะว่าผมก็เชียร์ ulti แต่ละอย่างของ Destiny เหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นปีกแสงหรือร่างธรรมดาก็เถอะ ผมก็ติด Siege Mode ละ พิวพิวไง cooldown ก็ไวด้วยเผลอๆ cooldown ผมเสร็จละยังไงต่อทางนั้นเขาก็ ซ้าย launcher บีมใหญ่เอ้าโอ้โหตายเลยโอเค ไม่เป็นไรครับผมว่าไปน่าจะราวสุดท้ายละอันนี้น่าจะราวสุดท้ายของผมนะครับผมในคลิปมันจะยาวไปนะเพราะว่าผมก็เล่นติดลมนะครับผมแล้วอีกอย่างก็มันเป็นหุ่นเล่นที่สนุกด้วยไงตามจริงแล้วที่ผมโชว์ซีนเด็ดมาเนี่ยก็ค่อนข้างที่ผมค่อนข้างเล่นเยอะนะ นอกนั้นผมเล่นมาแบบว่าโดนยำตลอดนะครับผมก็เลยไม่ได้โชว์คลิปดูเท่มาอ้าวทำไมโดนบีมแรง3คนแล้วว่าอะไรพวกนี้นี่ <laughs> ผมก็เล่นไม่ได้โชว์เทพนะครับผมก็เล่นมาเยอะอยู่แหละแต่ว่าเท่าที่จะเล่นได้เพราะว่าผมก็เป็นคนที่เรียนรู้กับหุ่นพวกนี้ไวนี่ไงเพราะว่าผมก็เคยเล่นมาก่อนนะครับผมถึงแม้ผมจะไม่มี Destiny 8ปีกแสงก็นั่นแหละ แต่ว่าผมก็ได้ Destiny ธรรมดาแล้วก็มารีวิวแล้วก็เล่นโชว์แล้วก็เข้าใจแต่ละอย่างของวิธีการเล่นนะครับผมก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมที่อยากจะลองเล่นหุ่นนี้นะครับผมไม่รู้ว่าน่าจะเอ้ยมันเข้าเซิร์ฟเวอร์เกาหลีกับไต้หวันแล้วนี่หว่าก็ถือว่าเป็นหุ่นที่เล่นดีอยู่โอเคช่างมันเถอะอะไรกินกระดับ ulti ใส่เลยครับผมเวน ปิดแสงทีแล้วก็ สับปิดท้ายเอ้าเอาปปทลูปัสมาไงเนี่ยเมื่อกี้สับคู่เลยอะไรวะจุกไปครับเมื่อกี้ผมจะตายแล้วเขาน่าจะเล็งผมละเอาปทแล้วนี่ไงบีมโอ้โหบีมคู่เลยน่าไม่โดนหรอกนะนี่มิลาดบอลลอยซิสเต็มไงโอ้ยตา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 ยโอ้ย เลนเขาเด้งละตีละผมก็ปาดไปไงบีมแรงจบไปด้วยสวยครับผมโอ้โหเมื่อกี้อะไรวะเนี่ย เล่นสนุก เล่นสนุกมากๆเลยนะครับหุ่นตัวนี้ <laughs> โอเค โอเค ก็จบไปกันแล้วนะครับผมกับการรีวิวหุ่น Destiny Gundam นะครับผมก็ถือได้ว่า เป็นหุ่นที่น่าจับจองหรือว่าน่าเล่นอยู่เหมือนกันนะครับผมถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่มีหุ่นตัวนี้นะผมก็แนะนำนะแต่ว่าถึงแม้จะเป็นหุ่นที่เล่นยากไปหน่อยนิดนึงแต่ว่าถ้าเกิดเราเล่นได้จนช่ำชองก็เป็นหุ่นที่เล่นสนุกเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าหุ่นนี้มันก็ดูเท่แล้วก็ดูดีไปในตัวของมันนั้นผมก็ชอบอยู่นะสำหรับ Destiny Gundam นะครับผมโอเค เดี๋ยวถัดไปคลิปรีวิวหุ่นถัดไปผมอาจจะไม่ได้มารีวิวหุ่น เกมนี้ต่อหรือว่าอาจจะมาช่วงบางๆก็ได้นะครับผมก็มีการมีงานทำนะครับผมก็ทำคลิปตามงานอดิเรกของผมนะครับผมก็อาจจะไม่ได้เจอบ่อยแต่ว่าผมก็พยายามที่จะมาทำคลิปรีวิวหุ่นหรือว่าทำคลิป รีวิวเกมอะไรถัดไปเนี่ยนะครับผมก็ใจรักในการทำ YouTube เหมือนกันแหละโอเคถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดอะไรหรือตกหล่นอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผมก็ไม่มีอะไรแล้วก็ ผมกระผม The Jesty วันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณที่รับชม